นี่ครับเพื่อนพงครับเจอกันทุกงานบุญ
เขาโตมากินน้ำกุ้งกันนะ
เป็นคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทำการทำงานนำบ้านนี่แหละครับ
นี่ มื้อนั่น ไปเฮ็ดงานได้เงินหลายมีเมียมีนั่นมีนี่
คนบ้านคือผมนี่แหละ อันนี้น้องไส้ครับน้องโน สุดรอรอคุมนอก แต่คุมในต้องผมนะ เนี่ยเก่งอีกแล้วครับยกขึ้นสูงแล้วล่ะมือนั่นเออ คลิปไปเล่นน้ำนั่นนี่แก้วดังเลยล่ะ นี่ครับเพื่อนต้มไก่ครับ สั่นจักหน่อยครับกล่องมันบ่นิ่งได้เป็นอย่างนี้
มือมันสั่น
เจ๊แก้วก่อน แม่น
แก้วตับเลยเฮ็ดนี่
ใส่ซุปหน่อยใส่ซุปหน่อย
อย่างเบิ่งนี่แหละเอามันปนนี่ละมันแซ่บ จังจิ้มได้ เนี่ยครับมาลุ้นได้แต่ดู
เอาของอัดคือกันแล้วของเขาใช่ไหม เออ
ครับแจ่วตับ
มันไม่แน่นอนนะ
สุดยอดที่สุดคือแจ่วตับต้มไก่
มื้อนั้น ออมเหนียวออมหนู
ไม่ได้กินแล้ว
บักพริกเขาต้มมาสุก
หอมใบแพ้วผักแพ้ว
กินผู้เดียวแล้วห้าหกถ้วยแล้วเผ็ดสิตายแล้ว
แซ่บมากครับ สุดยอดครับ
มาเอาแม่มาเอาแม่
เข้าใจบ่
ครับหอมผักแพ้วอีหลี
ผู้หญิงมันผู้หลายหญิงมันมาโดนหูไปยังยังไง
แบบผักแพ้วใส่แซ่บตัวนี้ว่ามันสั่วเนาะสั่วอยู่บนนี้เพื่อน
สวด
แมนอยู่ว่ามันสั่วแล้วนี่
คนสัวแล้วเป็นคนเฮ็ด
ว้า
มันสัวดกดกคนได้เสือ
ครับแม่บ้าน
มันสัวดกคน คนดีเขา
โอ้แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีสุดยอด
คนสัวดกคนคนดีเขาต้มให้กิน ดกคนแล้วเราจะเฮ็ดให้แล้วเนาะ
กูสัว
แซ่บแซ่บหอมผักแพ้วสั่วแล้วแม่
ย่องคักหนึ่งทึกแหลก
ต่อไป เจียวตัวนี้
มากูเฮ็ดมา
โคตรน้ำของสุดยอด
มาได้มาให้ภาพ
ต้มไก่ใส่ผักแพ้ว
เอามาขับหลวงเลยทีนี้
ใส่ ว่า สิบ่ทิ่มกัน
ไอ้พวก
โอ้ยเมียมาเฮ็ดหน่อยเนาะ
บอกหอยไอ้บอกหอย ไอ้ลูกบอกหอย
เดี๋ยวไอ้โฟกัสกล่องก่อน
อย่าพอแล้วเฮ้ย
นี่ครับโอ้ยเมนูต้อนรับสงกรานต์ ลวกหอยใส่บักขามพร้อมตัวนี้มันจังสมบ่
มันต้องสุก ต้มข้าว
ใส่เกียร์เลย
เกียร์ใส่แล้ว
ครับต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับเพื่อนพง สุดยอดครับ
ฮะ
น้ำจิ้มมีเหรอเพื่อน
นี่นะ
น้ำจิ้มแบบไหนนี่
น้ำจิ้มบ่ได้ตำว่าน้ำจิ้มบ่มีตัว
โอ้ สำเร็จรูปเรียมเดียวเขา
โยกกูดีแล้วอีบอกขานี่
บรรยากาศครับบรรยากาศรอบวง
ไอ้บอกว่าซื้ออะไรเมา ด้านเลือดแล้วสู่ไอ้ซุยเลย
บ่มัน
ไอ้พวกนี้ไหน
ไปหยังอีกไปหยังอีกเว้าเรื่องไหนอีกนี่
บ่
แม่แบกแบกไอ้มาแล้วแบกไอ้มาแล้ว
คอยอยู่นะ
เว้าเรื่องไหนอีกนี่ อย่าให้ได้เสียฟาดเด้อแต่ละคน กินพี่บัด เว้าเรื่องนักเลงโอ้บ่เป็นน้ำเด้อบัดเฮ้ยเอาน้ำจิ้มมาเอา
นี่
เนื้อเสียบได้ละ
ใช้คำว่าเฮ้ยทันทีเลย
บ่นักเลงเขาบ่นักเลงแล้วเศร้าแล้ว
เศร้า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 
เศร้านักเลงกันเนาะ
เรื่องนักขามันจบแล้ว
นี่หนึ่ง
หมอมาจะฆ่าเมียไม่ฆ่าเมียมันเสียเมาลาดแล้วบ่มีอัน
บ้านคือกันเด้อ
บ่มีตัวนี้
<laughs> อันนี้บ่วงครับไว้ใส่หนูเด้อ
สบายใจว่าเนาะ
นี่นะครับบ่วง
โน่เรา
หา ตัวละโน่ยังฝากเด้อหาตัวห้องกันคือกันแหละ
ไอ้ ครับ
ตอนจบไปก็ผู้เบา
ภาพก็น่ะ
เฮ้ยดู
เก็บรายการบ่
โอ้จะเกี่ยวผู้ใดเนี่ย
เก็บผลงาน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ออกไปกระบอกไปยุ่งมั่วเลยครับไม่อยากเข้านะ
เอาถ่ายรูป
นี่ครับบรรยากาศท้ายโลกมาเจอกันสงกรานต์
นี่เราความจริงนี่บ่ง้อนะ
เสี่ยวความจริงคือเสี่ยวภาพหลอน
มาพี่
ว่าน